เพื่อนยังไม่ยอมตายกัน ยื้อไปถึงไหนวะ แล้วมันรอดได้ไงเป็นกูตายนะอยู่กลางถนนอย่างเงี้ย
ปืน ปืนหัวใจ
มาแล้วไอ้สัตว์ท้ายมึงอะ เฮ้ยพี่ปืนแรงไงไอ้นี่ Hemlok วะใช่ปะ
คืออะไร ISO ปะเนี่ย
เออ Hemlok อะโคตรแรงอะปืนนะ
เขาว่าเหมือนอารมณ์เหมือนปืนการู
อ๋อ
การูเออการู
โคตรโกงกันรวยอะ
รัวแบบนิ่งโคตร
แล้วแรงด้วยมันไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวมันแรงไอ้เนี่ย
เพราะเพราะ
อุ้ย
Warzone เก่าอะพี่ใช้การูอย่างเดียวเลย
ผมก็ใช้แล้วก็เปลี่ยนเมตาเป็นมันเปลี่ยนเป็นเฮียยับเลยมันเราก็เลิกเล่น
การู56 เมื่อก่อนใช้ M13 แล้วมาการูมาก็เลยใช้การูตลอดเลย
อืม ผม M4 M13 ใช้นิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะ
M13 มันก็นิ่งนะแบบ
นิ่งๆแต่ผมไม่ค่อยชอบ
แต่มันเบาอ่ะเหมือนมันจะเบา
เพราะว่าผม เพราะผมไม่มี skin <laughs>
อ๋อ
เฮ้ย RPK ไม่ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เออตอนนั้นแม็กมันอะไรนะอะไรนะ ปืนทองไม่ใช่เหรอ M13 อ่ะ
M4 M4
M3 M4 M4 ก็ทอง
เออ M4
หรือ M3 ไม่ทองอุ้ย
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ
เพื่อน timing โคตรเวอร์ไอ้เหี้ย
เออ ได้นะได้นะ
มันมีชุบป่ะถ้ามีชุบ
เฮ้ยเผลอๆมันที่หนึ่งอ๋อมันอยู่มันทีมเดียวนี่มันทีมมันสี่ตัว
ชุบ
เฮ้ยปลาของอ่ะ
เพื่อน กระสุนไม่มีเอ้ยดาวตามเอากระสุน
เอาเรื่อง
กระสุนดิ
ไปเก็บศูนย์เก็บศูนย์
เอาเรื่องอุ้ยเย็ด
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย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 
เย็ดเย็ด
เฮ้ยมึงใส่เกราะดิไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ย เมาเมามึงเมานี่เฮีย
กูอยากได้ที่หนึ่งใส่เกราะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
มาเอ้ย
หนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยมึงเมานี่ มึงเมานี่
มันลมแล้วเพื่อนไปซ้ำมันลมแล้ว
ที่หนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กูเก่งว่ะเอ้ยกูได้ที่หนึ่ง
ทีหนึ่งเฉย
ไม่ค่อยยากเลยเกมได้ที่หนึ่งอ่ะ
ครั้ง ไอ้เหี้ยครั้งแรกนี่กูถ่ายรูปได้ไหมทันไหมเนี่ย
อืม ถ่ายเลยผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวใครอะไหนตัวกูอ๋อใช่ใช่ตัวเราตัวเราผมไม่รอ
แล้วทำไมเราแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เป็นตั้งแต่เมื่อวานนะ
ไอ้เหี้ย กูเล่นมากูยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
เอ้ยแม่กระตุกมั่งเหรอวะ
เดี๋ยวอัดคลิปเลย ไม่เลย
กระตุกปะไม่อะ
ไม่อะ
โห ต้องพี่เป็นเหี้ยอะไรวะ
ที่ตั้งค่าอะไรวะไอ้ texture streamer อะได้ตั้งอะไรวะ
ด่าเพื่อนตั้งนานมันพาเราที่หนึ่งเลย
เยสไอ้หล่อไอ้หล่อ เยส
มีตั้งค่า texture อะไรด้วยเหรอ
เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวลอง เข้าอันนี้
โอ้ยโคตรโคตรแหลกอะ
<laughs> อะไรชื่อเราอยู่ไหนวะ
เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อัดคลิปเลยแล้วกันในที่สุดก็ที่หนึ่งแบบไม่ต้องทำเหี้ยเลย